สวัสดีครับ พวกเราโครงการจานใบตองตึงครับ ดังนั้นกลุ่มพวกผมเลยจึงจะเลือกทำโครงการจานใบตองตึงครับ เครื่องอัดภาชนะพวกผมต้องมาเปิดตั้งแต่เช้าครับ เพราะมันใช้เวลาในการเตรียมตัวนานมาก อุณหภูมิที่ต้องใช้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการนำใบไม้ที่เราตากแดดไว้ เอามาล้างน้ำครับ
ล้าง อืม
ต่อมานะครับ เอาแป้งข้าวเหนียวและน้ำมาผสมกันครับ นำผ้าที่ชุบน้ำเอามาเช็ดตามร่องของใบตองตึงครับ เพื่อให้มีความสะอาดครับ ต่อมาคือตัดใบของใบตองตึงให้มันมีความสวยมากที่สุดครับ หลีกเลี่ยงแบบพวกรอยปรุแล้วแบบพวกราอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่เราตัดแต่งใบตองตึงให้มีความสวยงามแล้ว นำมาทาแป้งข้าวเหนียว แล้วก็เอามาประกบกัน นำใบตองที่ทาแป้งข้าวเหนียวแล้ว เอามาใส่เครื่องทำภาชนะครับ เพื่อขึ้นรูปจานใบตองตึงครับ ต่อมาเอาจานใบตองตึงมาทำความสะอาดนะครับ เพื่อนำไปฆ่าเชื้อต่อครับ เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วนำมาฆ่าเชื้อต่อครับ เมื่อฆ่าเชื้อเสร็จแล้วนำมาบรรจุภัณฑ์ต่อครับ
จะเป็นรูปหัวใจให้พวกนี้
อืม และนี่คือจานใบตองตึงที่บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วครับ พวกผมได้สร้าง Account TikTok แล้วก็ Shopee มาเพื่อให้คุณป้าขายของได้นะครับ พวกผมได้สอนการเล่น Shopee และ TikTok ครับ เพื่อคุณป้าสามารถโปรโมทได้ลงหรือสร้างคอนเทนต์ตัวเองได้ครับ และสุดท้ายนี้พวกผมหวังว่าคุณป้าๆจะสามารถแบบลงคลิปโปรโมท TikTok หรืออะไรอย่างงี้สร้างกลุ่มลูกค้าได้อะไรอย่างงี้ครับ และขอบคุณป้าๆที่ยอมสละเวลามาช่วยงานพวกผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ